จุดเริ่มต้นของเงิน 1,000 บาท ผมยังจำวันนั้นได้ดี วันที่ผมเปิดกระเป๋าสตางค์แล้วพบว่าเงินเก็บที่มีอยู่จริง ๆ หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งเดือน เหลือแค่ 1,000 บาทถ้วน สำหรับใครบางคนมันอาจเป็นแค่ตัวเลขเล็กน้อย ซื้อโทรศัพท์ยังไม่ได้สักเครื่อง แต่สำหรับผมณเวลานั้นมันคือทุกสิ่ง ทุกบาททุกสตางค์คือความพยายามที่ผมอดทนออดออมมา ชีวิตของผมก่อนเริ่มลงทุนไม่ได้ต่างจากมนุษย์เงินเดือนทั่วไป ตื่นเช้าไปทำงาน นั่งรถไฟฟ้าไปออฟฟิศ นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เกือบ 10 ชั่วโมง แล้วกลับบ้านมาก็หมดแรง รายได้ที่ได้มาก็แทบจะหายไปกับค่าเช่าห้อง ค่าเดินทาง และค่าอาหาร สามสิ่งนี้รวมกันแทบจะกินหมดทั้งเงินเดือน ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยมีโอกาสเก็บเงินมากนัก และที่สำคัญคือ ไม่มีใครสอนเรื่องการเงินอย่างจริงจัง กระทั่งวันหนึ่ง ผมได้ยินเพื่อนร่วมงานพูดถึงคำว่า ลงทุน ลงทุนในกองทุนรวมสิ ดีกว่าเอาเงินไปนอนนิ่ง ๆ ในธนาคารนะ ลองซื้อหุ้นดูไหม ถ้าเลือกดีๆ กำไรเยอะกว่าเงินเดือนอีก คำพูดเหล่านั้นเหมือนก้อนหินเล็กๆ ที่ตกลงในน้ำกลายเป็นคลื่นกระเพื่อมในใจผม ผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าเงิน 1,000 บาทของผมยังอยู่อย่างนี้ ผ่านไปอีกปี มันก็คือ 1,000 บาทเหมือนเดิม แต่ถ้าผมลองให้มันทำงานแทนผมล่ะ มันจะงอกเงยขึ้นได้จริงไหม ผมไม่ใช่คนที่มีพื้นฐานการเงินเก่ง ไม่เคยเรียนเศรษฐศาสตร์ ไม่เคยแตะตลาดหุ้นจริงจัง แต่ความอยากรู้อยากลองทำให้ผมเริ่มค้นหา ผมหาหนังสือเกี่ยวกับการลงทุน อ่านบทความในอินเทอร์เน็ต ฟังพอดแคสต์การเงินขณะเดินทางกลับบ้าน สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้ตั้งแต่แรกคือ การลงทุนไม่ใช่การพนัน และการลงทุนที่ดีต้องมาพร้อมกับความรู้ ช่วงแรก ๆ ผมยังไม่กล้าเปิดพอร์ตหุ้นใหญ่ ๆ เพราะรู้สึกว่ามันซับซ้อนเกินไป ผมเลือกเริ่มจากสิ่งที่เข้าถึงง่ายกว่า นั่นคือกองทุนรวม ผมเข้าไปโหลดแอปของธนาคารที่ผมใช้อยู่ เปิดดูเมนูกองทุน เห็นว่าใช้เงินเริ่มต้นเพียง 500 บาทก็ลงทุนได้แล้ว ผมจึงตัดสินใจแบ่งเงิน 1,000 บาทนั้นออกเป็น 2 ส่วน ลงกองทุน 500 บาท อีก 500 บาทเก็บสำรองไว้ การกดซื้อครั้งแรกนั้น ตื่นเต้นกว่าที่คิด มือผมสั่นเล็กน้อยตอนกดปุ่มยืนยัน มันไม่ใช่เพราะเงินจำนวนมากหรอก แต่เพราะมันคือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่ผมไม่เคยทำมาก่อน หลังจากนั้นทุกวันผมจะเข้าแอปไปเช็คพอร์ตดูว่ากองทุนขึ้นหรือลง วันแรก ๆ ที่เห็นตัวเลขติดลบ 2 บาท 3 บาท ผมตกใจมาก ใจเต้นแรงราวกับเสียเงินก้อนโต ความจริงคือมันแทบไม่กระทบอะไรเลย แต่ในความรู้สึกของคนที่ยังใหม่มากๆ มันเหมือนโลกถล่ม สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากจุดเริ่มต้นนั้นคือ อารมณ์คือศัตรูตัวร้ายที่สุดของนักลงทุน ไม่ใช่ตลาด ไม่ใช่เศรษฐกิจ แต่คือความกลัวและความโลภในใจเราเอง จากเงิน 1,000 บาท ผมไม่ได้หวังว่ามันจะกลายเป็นหมื่นในชั่วข้ามคืน แต่สิ่งที่ผมได้คือ มุมมองใหม่ ว่าถ้าเราไม่ลองเริ่มต้น เราจะไม่มีวันรู้เลยว่า การเงินทำงานแทนเราได้จริงหรือไม่ บทที่ 2 การลองผิดลองถูก หลังจากที่ผมเริ่มต้นด้วยกองทุนรวม 500 บาท ความรู้สึกตอนนั้นก็เหมือนคนที่เพิ่งก้าวเข้าสนามใหญ่ ๆ เป็นครั้งแรก ทุกวันผมเฝ้าดูตัวเลขขึ้นขึ้นลงลงในแอปพลิเคชัน ราวกับมันคือเกมที่ผมต้องเล่นให้ชนะ แต่ในความเป็นจริง เกมนี้มีเดิมพันคือเงินของผมจริง ๆ พอผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ ผมเริ่มรู้สึกว่าแค่กองทุนรวมอาจจะช้าเกินไป ผมเห็นเพื่อนร่วมงานอีกคนเปิดพอร์ตหุ้นจริง ๆ แล้วโชว์ให้ดูว่าวันหนึ่งเขาทำกำไรได้หลายร้อยบาทจากการซื้อขายหุ้นรายวัน ภาพนั้นมันกระตุ้นความอยากลองของผมทันที ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัว ถ้าเงินแค่1,000 บาทงอกไม่ทันใจ งั้นเราต้องลองอะไรที่มันเสี่ยงขึ้นอีกนิด ผมจึงไปเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นออนไลน์ กระบวนการสมัครค่อนข้างง่าย เพียงแค่ยืนยันตัวตน ส่งเอกสาร แล้วรออนุมัติ พอทุกอย่างเสร็จ ผมก็โอนเงินก้อนเล็กๆ ที่เหลืออยู่ เข้าไปในบัญชีซื้อขายหุ้น ตอนนั้นยอดเงินในพอร์ตขึ้น 1,000 บาทถ้วน ซึ่งจริงๆ แล้วถือว่าน้อยมากสำหรับตลาดหุ้น เพราะราคาหุ้นส่วนใหญ่ก็อยู่ในหลักสิบถึงหลักร้อยต่อหุ้น แต่ผมกลับรู้สึกตื่นเต้นเหมือนถือเงินทุนก้อนโต วันแรกที่ผมได้สิทธิ์ซื้อขายหุ้น ผมเข้าไปค้นหาหุ้นที่ราคาไม่แพงมาก เจอหุ้นตัวหนึ่ง ราคาประมาณ 2 บาทต่อหุ้น ผมจึงกดซื้อไป 200 หุ้น ใช้เงินประมาณ 400 บาท เหลือเงินในพอร์ตไว้อีกนิดหน่อยเพื่อสังเกตการณ์ความรู้สึกตอนกดซื้อนั้นแตกต่างจากการซื้อกองทุนมาก เพราะหุ้นเป็นอะไรที่สดกว่า เหมือนการซื้อขายเกิดขึ้นตรงหน้าผมแบบเรียลไทม์ เช้าวันถัดมา ผมตื่นขึ้นมาเช็คแอปทันที สิ่งที่เห็นคือหุ้นที่ผมซื้อไว้ ราคาลดลงจาก 2 บาท เหลือ 1.94 บาท ตัวเลขสีแดงลบ 12 บาทโผล่ขึ้นมาในหน้าจอ ถึงจะเป็นเงินเพียง 10 กว่าบาท แต่ในใจผมกลับรู้สึกเหมือนเสียเงินเป็นพัน ความกังวลเข้ามาทันที ผมคิดผิดหรือเปล่า ตลาดหุ้นมันโหดร้ายขนาดนี้เลยเหรอ แต่แล้วผมก็พยายามปลอบใจตัวเองด้วยประโยคที่อ่านเจอจากหนังสือการลงทุนเล่มหนึ่ง คุณยังไม่ขาดทุนจนกว่าคุณจะขาย ประโยคนี้ทำให้ผมใจเย็นลงเล็กน้อย ผมตัดสินใจถือหุ้นนั้นต่อไป 3 วันถัดมา ราคาหุ้นเด้งกลับขึ้นไปที่ 2.10 บาท ตอนนั้นพอร์ตของผมบวกขึ้นมาราวๆ 20 กว่าบาท แค่ตัวเลขเล็กๆ แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนชนะศึกใหญ่ ความโลภเริ่มก่อตัวขึ้นมาทันที ผมคิดว่าถ้าเราซื้อหุ้นเยอะกว่านี้ เราคงกำไรหลักร้อย หลักพันไปแล้วแน่ คำพูดนี้แหละที่ทำให้ผมเริ่มลองผิดอย่างแท้จริง ผมเริ่มโอนเงินเพิ่มเข้าพอร์ตจากเงินเดือนที่พอมีบ้าง เดือนแรกเพิ่มอีก 2,000 บาท พอมีทุนมากขึ้น ผมก็เริ่มซื้อหุ้นที่ราคาสูงขึ้น หวังจะได้กำไรเร็วๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือ ราคาหุ้นไม่ได้วิ่งไปตามที่ผมหวังเสมอไป หลายครั้งที่หุ้นตกแรงจนขาดทุนเป็นร้อยบาทในเวลาเพียงวันเดียว ความรู้สึกเหมือนโลกถล่มใส่ผม เพราะเงินที่หามาอย่างยากลำบากหายไปในพริบตา ผมยังจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ขาดทุนหนักที่สุด ตอนนั้นผมซื้อหุ้นบริษัทหนึ่งที่ราคากำลังเป็นกระแสในข่าว ราคาหุ้นวิ่งขึ้นต่อเนื่องหลายวัน ผมรีบเข้าไปซื้อตอนที่ราคาสูงแล้ว คิดว่ามันจะขึ้นต่อ แต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้าม หลังจากที่ผมซื้อไปเพียง 2 วัน ราคาหุ้นร่วงลงกว่า 10% เงินในพอร์ตหายไปเกือบ 500 บาทในครั้งเดียว ซึ่งสำหรับผมที่พอร์ตยังเล็กมาก มันถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ วันนั้นผมนั่งเงียบอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นานเกือบชั่วโมง พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมถามตัวเองว่า นี่เรากำลังเล่นการพนันอยู่หรือเปล่า เพราะสิ่งที่ผมทำคือการไล่ตามราคาขึ้นลง โดยไม่ได้วิเคราะห์ หรือเข้าใจธุรกิจของหุ้นนั้นจริง ๆ เลย นั่นคือบทเรียนสำคัญครั้งแรกที่การลงทุนสอนผม ถ้าเราเข้าตลาดด้วยความโลภ เราจะกลายเป็นคนแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมถอยออกมาหนึ่งก้าว ผมหยุดซื้อหุ้นสุ่ม 45 แล้วหันกลับไปอ่านหนังสือ ศึกษาพื้นฐานใหม่ทั้งหมด ผมเริ่มเรียนรู้วิธีดูงบการเงินบริษัท วิธีอ่านกราฟเบื้องต้น และที่สำคัญคือการบริหารความเสี่ยง ผมเริ่มตั้งกฎให้ตัวเองว่าจะไม่ลงเงินทั้งหมดไปในหุ้นตัวเดียว และจะไม่ลงทุนด้วยเงินที่ถ้าเสียไปแล้วทำให้ชีวิตลำบาก แม้ว่าผมจะเสียเงินไปบางส่วน แต่สิ่งที่ได้กลับมามากกว่าคือประสบการณ์และภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ผมเริ่มเข้าใจว่าการลงทุนไม่ใช่ทางลัดสู่ความรวย แต่คือเส้นทางที่ต้องใช้เวลา ความอดทน และวินัยอย่างแท้จริง บทที่ 3 การสร้างวินัยและกลยุทธ์ หลังจากผ่านช่วงลองผิดลองถูก จนเสียเงินไปบ้าง ผมเริ่มเข้าใจว่า ถ้าอยากให้การลงทุนไปได้ไกลจริง ๆ ผมต้องมีวินัยและกลยุทธ์ที่ชัดเจน ผมนั่งทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 เดือนแรกของการลงทุน แล้วเขียนลงสมุดบันทึกเล็กๆว่า จุดอ่อนของตัวเองมีอะไรบ้าง 1. ผมซื้อหุ้นตามกระแสไม่ได้วิเคราะห์จริงจัง 2. ผมลงทุนเกินกำลังเงินที่ควรเสี่ยง 3. ผมไม่มีเป้าหมายชัดเจนว่าลงทุนเพื่ออะไร เมื่อเห็นชัดๆแบบนี้ ผมจึงตั้งเป้าหมายใหม่ให้กับตัวเองว่า ลงทุนเพื่อสร้างพอร์ตระยะยาว ไม่ใช่เก็งกำไรระยะสั้น และกฎเหล็กของผมคือ จะไม่ไล่ตามราคาตลาดแบบไม่มีเหตุผลอีกต่อไป ผมเริ่มจากการปรับระบบการเงินส่วนตัว ผมแบ่งเงินเดือนออกเป็น 3 ส่วนชัดเจน colon 70%สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น 20%สำหรับการออมและลงทุน 10%สำหรับความสุขส่วนตัว เช่น กินข้าวกับเพื่อน ซื้อหนังสือหรือดูหนัง แม้จะเป็นเพียง 20%ของรายได้ แต่ผมถือว่ามันคือกฎศักดิ์สิทธิ์ ห้ามแตะต้อง และทุกเดือนผมจะโอนเงินส่วนนั้นไปเข้าบัญชีลงทุนทันที ผมเริ่มกลับไปลงทุนในกองทุนรวมอย่างต่อเนื่อง เพราะมันช่วยให้ผมได้ฝึกวินัยแบบง่ายๆ ผมเลือกกองทุนที่ลงทุนในหุ้นไทย และกองทุนตราสารหนี้สลับกัน เพื่อกระจายความเสี่ยง ทุกเดือนผมจะซื้อกองทุนเพิ่ม ไม่ว่าจะพอร์ตติดลบหรือติดบวก ผมบอกกับตัวเองว่า นี่คือการลงทุนระยะยาว ไม่ใช่การเก็งกำไร เมื่อเวลาผ่านไป 6 เดือน พอร์ตเล็กๆ ของผมจากที่เคยเริ่มต้นด้วย 1,000 บาท บวกกับการเติมเงินทุกเดือน เริ่มขยับขึ้นไปถึงหลักหมื่น แม้จะยังไม่มาก แต่ความภูมิใจมันเกินกว่าตัวเลข เพราะผมเห็นผลลัพธ์ของวินัย อย่างไรก็ตาม ผมไม่ได้หยุดแค่กองทุนรวม ผมยังอยากเรียนรู้หุ้นต่อไปด้วย แต่คราวนี้ผมเปลี่ยนวิธีการใหม่ ผมเลือกศึกษาหุ้นพื้นฐานดี บริษัทที่มีผลประกอบการมั่นคง มีประวัติการจ่ายปันผลต่อเนื่อง ผมไม่รีบซื้อขายอีกต่อไป แต่เลือกหุ้นมาถือระยะยาวแทน ผมจำได้ว่าหุ้นตัวแรกที่ผมตั้งใจซื้อแบบลงทุนจริง ๆ คือหุ้นกลุ่มพลังงานตัวหนึ่ง ราคาประมาณ 40 บาทต่อหุ้น ตอนนั้นผมซื้อได้แค่ 50 หุ้นเท่านั้น รวมแล้ว 2,000 บาท แต่สิ่งที่ผมได้ไม่ใช่แค่หุ้น 50 หุ้น มันคือความรู้สึกว่าเรากำลังเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ ส่วนหนึ่ง ซึ่งเปลี่ยนมุมมองของผมจากการมองหุ้นเป็นตัวเลขบนจอ ไปเป็นกิจการจริงๆ ที่เราลงทุนอยู่ การถือหุ้นตัวนี้นานๆ ทำให้ผมเข้าใจคำว่า ให้เงินทำงานแทนเราอย่างแท้จริง เพราะทุกปีบริษัทจะจ่ายเงินปันผลเข้ามาในบัญชี แม้จะเป็นเงินเพียง100กว่าบาท แต่ความรู้สึกมันยิ่งใหญ่มาก เพราะผมไม่ได้ทำงานเพิ่มเลย เงินก็ยังเข้ามา แน่นอนว่าช่วงที่ตลาดผันผวน ราคาหุ้นขึ้นลงก็ทำให้ผมหวั่นไหวอยู่บ้าง แต่เพราะผมได้เรียนรู้จากความผิดพลาดก่อนหน้านี้แล้ว ผมจึงไม่ตื่นตระหนกง่ายๆ ผมบอกกับตัวเองว่าเราลงทุนในธุรกิจไม่ใช่แค่ซื้อหวยกับตัวเลขบนจอ สิ่งหนึ่งที่ช่วยให้ผมมีวินัยมากขึ้น คือการบันทึกพอร์ต ผมทำไฟล์ Excel ง่ายๆ จดทุกครั้งที่ซื้อขายหุ้นหรือกองทุน ใส่วันที่ ราคาซื้อ จำนวนเงิน และผลตอบแทนที่ได้ การจดบันทึกแบบนี้ทำให้ผมเห็นภาพชัดเจนขึ้น ว่าเงินของผมกำลังเติบโตอย่างไร และช่วยป้องกันไม่ให้ผมซื้อมั่วซั่วตามอารมณ์ อีกอย่างที่ผมทำคือการตั้งเป้าหมายระยะสั้น ผมบอกตัวเองว่า จากเงินเริ่มต้น 1,000 บาท เราจะพยายามทำให้ถึง 10,000 บาทภายใน 1 ปี ไม่ใช่ด้วยการเสี่ยงสูง แต่ด้วยการเติมเงินและลงทุนอย่างมีระบบ ซึ่งเป้าหมายนี้เองกลายเป็นแรงผลักดันให้ผมไม่หลุดวินัย ในระหว่างนั้นผมยังคงศึกษาเรื่องการลงทุนเพิ่มเติมเสมอ ผมฟังพอดแคสต์การเงินในทุกเช้าระหว่างเดินทางไปทำงาน ผมอ่านหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนอย่างน้อยเดือนละเล่ม ผมเชื่อว่าความรู้คือกำไรที่แน่นอนที่สุด เพราะแม้ตลาดจะผันผวน แต่ความรู้ที่ได้มันจะอยู่กับผมตลอดไป เมื่อครบ1 ปีเต็ม พอร์ตของผมขยับขึ้นมาจริงๆ จากเงินก้อนเล็กๆ ที่เริ่มเพียง1,000 บาท บวกกับการลงทุนเพิ่มทุกเดือน กลายเป็นพอร์ตมูลค่ากว่า 12,000 บาท แม้มันจะไม่ใช่จำนวนเงินมหาศาล แต่สำหรับผมแล้ว มันคือจุดเริ่มต้นที่มั่นคงที่สุด และที่สำคัญยิ่งกว่าตัวเลขก็คือ ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายทางการเงินอีกต่อไป ผมกลายเป็นคนที่มีแผน มีวินัย และมีความหวังว่า พอร์ตนี้จะโตต่อไปได้เรื่อยๆ บทที่ 4 จากพันสู่10,000 ผมเคยได้ยินประโยคที่ว่าก้าวแรกสำคัญที่สุด และผมยอมรับเลยว่ามันจริง แต่สิ่งที่ยากไม่แพ้กันคือการก้าวต่อไปอย่างสม่ำเสมอ เพราะการลงทุนไม่ใช่เรื่องของโชค ไม่ใช่เรื่องของครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันคือการทำซ้ำๆอย่างมีวินัย จนผลลัพธ์ค่อยๆเผยให้เห็น หลังจากที่ผมสร้างระบบการออมและลงทุนได้มั่นคงขึ้น ทุกเดือนผมจะโอนเงินเข้าพอร์ตทันทีที่เงินเดือนออก ครั้งละ 2-3,000 บาทตามกำลังที่ไหว เงินก้อนเล็กๆ เหล่านี้ถูกส่งต่อเข้าสู่กองทุนรวมบางส่วน และหุ้นพื้นฐานดีบางส่วนอีกส่วนหนึ่ง 3 เดือนผ่านไป ผมเปิดไฟล์ Excel ที่ผมใช้บันทึกพอร์ต ผลรวมเริ่มแตะ 7,800 บาท ผมนั่งมองตัวเลขนั้นอยู่นาน ความรู้สึกเหมือนนักวิ่งที่เริ่มเห็นเส้นชัยลิบๆข้างหน้า จากที่เคยมีเงินเพียง1,000 บาท ตอนนี้มันเกือบจะถึงหลักหมื่นแล้ว สิ่งที่ทำให้ผมตื่นเต้นยิ่งกว่าคือ การเห็นพลังของดอกเบี้ยทบต้น และผลตอบแทนที่งอกเงย ผมเริ่มเห็นว่ามีบางกองทุนที่ขึ้นมาบวก 5-6%หุ้นบางตัวก็ราคาขยับสูงกว่าตอนซื้อพอสมควร เมื่อรวมกันแล้ว ตัวเลขบวกเล็กๆ เหล่านี้ทำให้มูลค่าพอร์ตโตเร็วขึ้นกว่าที่ผมเติมเงินเพียงอย่างเดียว ผมจำได้ว่าค่ำวันหนึ่ง ผมเปิดแอปลงทุนขึ้นมาดู พอร์ตแสดงมูลค่า 10,152 บาท พอดิบพอดี นั่นคือครั้งแรกที่ผมเห็นเลขหลักหมื่นด้วยตาของตัวเอง หัวใจเต้นแรงเหมือนเด็กที่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ มันไม่ใช่เพราะจำนวนเงินมากมาย แต่เพราะความรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำมันได้ผลจริง ผมรีบถ่าย screenshot เก็บไว้ แล้วนั่งยิ้มอยู่คนเดียวในห้องเช่าเล็กๆ ผมย้อนคิดถึงตอนที่มีเงินเก็บเพียง1,000 บาท แล้วกลัวว่าจะสูญเปล่า ตอนนี้มันงอกเงยจนมากกว่านั้น10 เท่า ไม่ใช่เพราะผมโชคดีไปซื้อหุ้นถูกจังหวะ ไม่ใช่เพราะเสี่ยงโชค แต่เพราะผมลงมือทำซ้ำๆอย่างมีวินัย สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่แค่ตัวเลขในพอร์ต แต่คือความรู้สึกมั่นใจในตัวเอง ผมเริ่มเชื่อว่า ถ้าผมทำได้ถึงหลักหมื่น ผมก็จะไปถึงหลักแสนได้เหมือนกัน เพียงแต่ต้องใช้เวลาและความอดทนมากพอ เมื่อมีพอร์ตหลักหมื่น ผมก็เริ่มคิดมากขึ้นเรื่องการจัดการความเสี่ยง ผมไม่อยากให้เหตุการณ์ขาดทุนหนักๆแบบในอดีตเกิดซ้ำอีก ผมจึงแบ่งสัดส่วนการลงทุนให้ชัดเจน 50%ลงในกองทุนรวมที่กระจายความเสี่ยง 30%ลงในหุ้นพื้นฐานดีถือยาว 20%เก็บเป็นเงินสดหรือสินทรัพย์เสี่ยงต่ำไว้เผื่อฉุกเฉิน การจัดพอร์ตแบบนี้ทำให้ผมรู้สึกมั่นคงขึ้น เพราะถึงแม้หุ้นบางตัวจะติดลบ แต่กองทุนบางส่วนก็มักจะช่วยพยุงพอร์ตไม่ให้ตกแรงเกินไป อีกสิ่งหนึ่งที่ผมทำในช่วงนั้นคือ ไม่เปรียบเทียบกับคนอื่น ก่อนหน้านี้ผมเคยรู้สึกน้อยใจ เวลามีเพื่อนโชว์กำไรจากคริปโตวันละพันสองพันในขณะที่พอร์ตผมบวกเพียงไม่กี่สิบบาท แต่เมื่อพอร์ตผมโตขึ้นเอง ผมก็เข้าใจว่า แต่ละคนมีเส้นทางและความเสี่ยงที่ยอมรับได้ไม่เหมือนกัน สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่า ใครกำไรเร็วกว่า แต่คือใครจะยืนระยะได้นานกว่า จากหลักพันสู่หลักหมื่น ผมได้เรียนรู้ว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คิด หากเราเริ่มต้นด้วยเงินเล็กๆ และใช้มันเป็นครูที่สอนเราไปทีละขั้น ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเพียงค่าเรียนที่ถูกมาก เมื่อเทียบกับประสบการณ์ที่ได้กลับมา ค่ำวันนั้นหลังจากที่เห็นพอร์ตขึ้นมาหลักหมื่น ผมนั่งลงแล้วเขียนบันทึกไว้ว่า จาก1,000 บาทในวันนั้น วันนี้มันกลายเป็น 10,000 บาทแล้ว สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า ถ้าเราเชื่อในกระบวนการและทำมันต่อเนื่อง ความเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และนี่แหละคือก้าวสำคัญที่ทำให้ผมเริ่มมองเห็นอนาคตชัดขึ้น อนาคตที่พอร์ตไม่ได้หยุดแค่หลักหมื่น แต่กำลังจะก้าวไปสู่หลักแสน บทที่ 5 อุปสรรคและความท้อ หลังจากที่พอร์ตของผมก้าวข้ามหลักหมื่นมาได้ ความมั่นใจในใจผมก็เพิ่มขึ้นมาก ผมเริ่มเชื่อว่า ถ้าแค่ปีแรกผมยังทำได้ขนาดนี้ อีกไม่นานพอร์ตคงทะยานไปถึงหลักแสนแน่ ๆ ผมจึงเริ่มเพิ่มเงินลงทุนต่อเดือนให้มากขึ้น จากเดิม 2,000 ถึง 3,000 บาท ผมพยายามบีบค่าใช้จ่ายให้เหลือ แล้วเติมเข้าพอร์ตเดือนละเกือบ 5,000 บาท ความคิดในตอนนั้นคือ ยิ่งเติมมาก พอร์ตยิ่งโตเร็ว แต่สิ่งที่ผมไม่ได้คาดคิดเลยก็คือ โลกของการลงทุนไม่ได้เดินตามแผนที่ผมวาดไว้เสมอไป อยู่มาวันหนึ่ง ตลาดหุ้นไทยเจอแรงกดดันจากข่าวเศรษฐกิจโลก ราคาหุ้นหลายตัวร่วงลงพร้อมกัน กองทุนที่ผมถือก็ไม่รอดเหมือนกัน ภายในเวลาเพียงสัปดาห์เดียว พอร์ตผมจากที่บวกอยู่หลักพัน กลายเป็นติดลบเกือบ 2,000 บาท ตัวเลขสีแดงที่เคยกลัวในวันแรก กลับมาหลอกหลอนผมอีกครั้ง ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนความพยายามตลอดปีถูกทำลายลงในพริบตา ผมมองตัวเลขในแอปแล้วใจสั่น ความคิดแย่ๆผุดขึ้นมาเต็มไปหมด หรือว่าเราควรขายทิ้งก่อนที่จะขาดทุนมากกว่านี้ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย แล้วมันตกหนักกว่านี้ล่ะ เงินที่เราอดออมมาเป็นปีจะหายไปหมดจริง ๆ เหรอ คืนหนึ่งผมนั่งจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์จนดึก ทั้งๆที่ต้องตื่นไปทำงานเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ในหัวคิดวนเวียนอยู่กับกราฟหุ้นที่ดิ่งลงไม่หยุด ผมรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นทั้งจิตใจและร่างกาย แล้วแลความท้อแท้ก็เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ผมถามตัวเองว่า เราทำถูกแล้วจริงเหรอ หรือทั้งหมดนี้มันเป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆ ที่จะพอร์ตโตจากพันสู่แสน วันรุ่งขึ้น ผมเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทฟัง เขาไม่ได้เป็นนักลงทุน แต่พูดกับผมสั้นๆว่า การลงทุนมันก็เหมือนการปลูกต้นไม้แหละ ตอนเราปลูกใหม่ๆ ก็เจอฝน เจอลมบ้าง บางทีต้นมันก็หัก แต่ถ้าเราปลูกต่อรดน้ำต่อ มันก็ยังโตได้อยู่ ประโยคนั้นเหมือนน้ำเย็นที่สาดเข้ามาในหัวผม ผมเริ่มคิดได้ว่าที่จริงแล้วการที่พอร์ตติดลบไม่ใช่ว่าผมแพ้ แต่เป็นธรรมชาติของการลงทุนเอง ถ้าตลาดมีขึ้นอย่างเดียวโดยไม่เคยลงเลย ก็คงไม่มีใครล้มเหลว แต่ความจริงมันไม่ง่ายแบบนั้น ผมกลับไปเปิดสมุดบันทึกเก่าๆ ที่เคยเขียนไว้ตอนพอร์ตขึ้นหลักหมื่น ผมเจอข้อความของตัวเองที่ว่า นี่คือการลงทุนระยะยาว ไม่ใช่เก็งกำไร ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกสอนโดยตัวผมในอดีต ผมจึงตัดสินใจทำสิ่งที่ตรงข้ามกับสัญชาตญาณของความกลัว ผมไม่ขายหนี แต่เลือกจะถือไว้ และยังทยอยเติมเงินลงทุนต่อเหมือนเดิม แน่นอนว่าการตัดสินใจแบบนี้ไม่ได้ทำให้ความเจ็บปวดหายไปทันที เพราะตัวเลขสีแดงยังคงอยู่ และบางครั้งก็ติดลบหนักขึ้นไปอีก แต่ทุกครั้งที่ผมเห็นพอร์ตแดง ผมก็เตือนตัวเองว่า นี่คือบทเรียนสำคัญที่นักลงทุนทุกคนต้องเจอ หลายเดือนผ่านไป สถานการณ์ค่อยๆดีขึ้น ตลาดเริ่มฟื้น หุ้นบางตัวที่เคยติดลบกลับมาบวกอีกครั้ง กองทุนที่เคยจมลงก็กลับขึ้นมาเหนือทุน ผมรู้สึกเหมือนรอดจากพายุลูกใหญ่ได้สำเร็จ สิ่งที่ผมได้จากช่วงเวลานั้นไม่ใช่แค่พอร์ตที่กลับมาบวก แต่คือภูมิคุ้มกันทางใจ ผมเข้าใจแล้วว่าความท้อแท้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทาง ถ้าเรายอมแพ้เราก็จะหยุดอยู่แค่ตรงนั้น แต่ถ้าเราผ่านไปได้ เราจะเข้มแข็งขึ้นมาก ผมบันทึกไว้ในสมุดตอนนั้นว่า อย่าลืมว่าทุกพอร์ตที่ใหญ่โตในวันนี้ ล้วนเคยผ่านช่วงติดลบมาแล้วทั้งนั้น ความท้อแท้ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบันไดขั้นหนึ่งที่เราต้องก้าวข้าม บทที่ 6 ก้าวกระโดด หลังจากผ่านช่วงตลาดตกหนักและความท้อใจไปได้ ผมเริ่มมองการลงทุนด้วยสายตาที่ต่างออกไป จากคนที่เคยหวังเพียงกำไรเร็วๆ ผมกลายเป็นนักลงทุนที่ให้ความสำคัญกับระยะยาว วินัยและความเสี่ยงมากกว่าเดิม แล้วโอกาสใหม่ก็มาถึง ในปีถัดมาสถานการณ์เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว หุ้นหลายกลุ่มที่เคยร่วงกลับมาฟื้นแรง โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มพลังงานและการท่องเที่ยว ผมซึ่งถือหุ้นพื้นฐานดีบางตัวอยู่แล้ว จึงได้เห็นพอร์ตขยับขึ้นอย่างชัดเจน ครั้งแรกในชีวิตที่พอร์ตผมบวกขึ้นเป็น1,000 บาทต่อวัน แม้จะไม่ใช่ตัวเลขใหญ่โตเมื่อเทียบกับนักลงทุนรายใหญ่ แต่สำหรับผมมันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมมั่นใจในแนวทางของตัวเอง นอกจากการลงทุนในหุ้นและกองทุน ผมยังเริ่มมองหาช่องทางรายได้เสริม เพราะผมรู้แล้วว่าเงินลงทุนไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากกระสุนเพิ่มให้ยิงได้ไกลกว่าเดิม ผมเริ่มรับงานฟรีแลนซ์เล็กๆ อย่างเขียนบทความและทำงานออนไลน์ในวันหยุด รายได้เสริมเหล่านี้ไม่ได้มากมายอะไร แต่พอเอามารวมกับเงินเดือนประจำ ก็ทำให้ผมสามารถเติมเงินเข้าพอร์ตได้เดือนละ 7,000 ถึง 8,000 บาท การเติมทุนมากขึ้นเรื่อยๆ ทำให้พอร์ตโตเร็วขึ้นแบบทวีคูณ จากที่เคยต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าพอร์ตจะขยับ 2,000 ถึง 3,000 บาท ตอนนี้เพียงเดือนเดียว พอร์ตสามารถเพิ่มขึ้นได้ระดับนั้นทั้งจากการเติมเงินและผลตอบแทน ผมจำได้แม่นถึงวันที่พอร์ตข้ามหลัก 50,000 บาท ตัวเลขบนหน้าจอมือถือแสดงมูลค่า 54,337 บาท ตอนนั้นผมเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ความรู้สึกเหมือนนักปีนเขาที่เพิ่งขึ้นมาถึงจุดกึ่งกลางของยอดเขาใหญ่ เหนื่อยก็จริง แต่เริ่มเห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม และเริ่มเชื่อว่าเราจะไปถึงยอดได้จริง หลังจากนั้นไม่นานตลาดยังคงเป็นใจ ราคาหุ้นพื้นฐานดีที่ผมถือไว้ ค่อยๆ ขยับขึ้นทีละขั้น กองทุนที่สะสมมาก็เริ่มบวกชัดเจน ผมยังคงรักษาวินัยเดิม เติมเงินทุกเดือน ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ก็ตาม จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากเติมเงินรอบใหม่เข้าไป ผมเปิดแอป แล้วเห็นพอร์ตแสดงมูลค่า 102,837 บาท ผมนั่งเงียบอยู่พักใหญ่ ไม่ใช่เพราะไม่เชื่อสายตา แต่เพราะความรู้สึกที่ท่วมท้นเกินบรรยาย ผมย้อนคิดไปถึงวันที่เริ่มต้นด้วยเงิน 1,000 บาท วันที่กดซื้อกองทุนครั้งแรกด้วยมือที่สั่น วันที่เคยเสียเงินแล้วนั่งกังวลจนแทบนอนไม่หลับ วันที่เคยท้อแท้กับตัวเลขสีแดงเต็มหน้าจอ แล้ววันนี้ทุกความอดทน ทุกวินัย ทุกการเรียนรู้ มันรวมกันกลายเป็นพอร์ตหลักแสนที่ผมฝันไว้จริงๆ ผมไม่ได้รู้สึกภูมิใจเพราะจำนวนเงินเท่านั้น แต่เพราะสิ่งนี้พิสูจน์ให้ผมเห็นว่า การเริ่มต้นเล็กๆ ก็สามารถเติบโตยิ่งใหญ่ได้ ถ้าเราไม่ยอมแพ้กลางทาง คืนนั้นผมนั่งเขียนบันทึกไว้ยาวเหยียด ผมเขียนว่า จากเงิน1,000 บาทที่ใครๆมองว่าเล็กน้อย วันนี้มันกลายเป็นหลักแสนแล้ว มันไม่ใช่เพราะผมเก่งกว่าคนอื่น แต่มันเพราะผมเชื่อในวินัยและการเรียนรู้ เมื่อเราลงมืออย่างต่อเนื่อง เวลาเท่านั้นจะมาให้ผลปรากฏ ผมขอฝากข้อคิดไว้ว่า ไม่สำคัญว่าคุณเริ่มต้นด้วยเงินมากน้อยแค่ไหน สำคัญที่คุณเริ่มต้นวันนี้ และทำมันอย่างต่อเนื่อง เงินเล็กๆ ก็สามารถกลายเป็นพอร์ตหลักแสนได้ในวันหนึ่ง และนี่คือเรื่องราวของผม จากเงินเพียง 1,000 บาท จนกลายเป็นพอร์ตหลักแสน ด้วยความอดทน วินัย และความเชื่อในกระบวนการของการลงทุน ผมอยากให้ช่องนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะได้มาเรียนรู้เรื่องการเงินไปด้วยกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ และถ้าอยากดูเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีก ก็กดติดตามได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ